อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 1935 ฝ่ามือของใคร สำนักหวังหลินตื่นจากการบ่มเพาะและรำลึกความหลังผ่านไปสักพักจึงพูดออกมาข้ามาจากสำนักเจ็ดเต๋า สำนักเจ็ดเต๋าให้จื่อคิดเพียงชั่วครู่นางนึกถึงสำนักทรงพลังทั้งหมด ดูเหมือนจะไม่มีชื่อสำนักเจ็ดเต๋าแผ่นดินทิศตะวันออกสำนักเจ็ดเต๋าเป็นสำนักเล็กมาก หวังหลินถอนหายใจตอนนี้พอมีคนถามเขาเรื่องสำนักจึงรู้สึกคิดถึงบ้านขึ้นมาบ้างแล้ว ให้จื่อพูดขึ้นข้าไม่มีสำนักข้าติดตามอาจารย์ตั้งแต่เด็กข้าเติบโตบนภูเขาจักรพรรดิภูเขาจักรพรรดินั้นงดงามมากช่วงเข้าฤดูมันจะเต็มไปด้วยใบไม้สีแดงราวกับเปลวเพลิง หากเจ้ามีโอกาสเจ้าควรไปเห็นภูเขาจักรพรรดินะ ขณะที่ทั้งสองพูดคุยกันบรรยากาศพิเศษแผ่กระจายอยู่ภายในพื้นที่ระยะพันฟุต ด้วยพลังต่อสู้ระดับผู้สูงส่งชั้นฟ้าของเจ้า ข้าเดาว่ามหาชั้นฟ้าเต้ายี่แห่งทิศใต้คงเชิญชวนเจ้าบ้างแล้วเจ้าได้ตกลงหรือไม่ ให้จื่อส่งสายตาน่ารักไปที่หวังหลิน ไม่หวังหลินส่ายศีรษะ หลังจากได้ยินคำพูดเขาให้จื่อก็ยิ้มและกระซิบอาจารย์ข้าเป็นคนดีมากทำไมเจ้าไม่ติดตามเขา ตอนนี้ข้ายังตัดสินใจไม่ได้หวังหลินไม่ได้ปฏิเสธตรงๆแต่ถ่วงเวลาเจ้าบ่มเพาะมานานแค่ไหนแล้วให้จื่อถามขึ้น บางทีอาจไม่ได้นานเท่ากับเจ้าหวังหลินขมวดคิ้ว พอให้จื่อได้ยินแบบนี้นางก็ป้องปากและหัวเราะเป็นครั้งแรกที่นางเกิดอาการแบบนี้ ด้วยระดับบ่มเพาะของเจ้าแต่กลับมีพลังผู้สูงส่งชั้นฟ้าแบบนี้เจ้ากลับไม่รีบที่จะจากไป นั่นหมายความว่าเจ้าไม่มีคู่บ่มเพาะไม่เช่นนั้นคงไม่มีทางที่เจ้าจะไม่กังวลเลย นางเอ่ยพลางหัวเราะไปด้วย หวังหลินขมวดคิ้วอีกครั้งและมองสตรีคนสวยเบื้องหน้า เขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างประหลาดเกี่ยวกับนางบางอย่างที่แตกต่างจากที่เขารู้สึกมาก่อนพอเห็นว่าเราทั้งคู่ถูกขังไว้ที่นี่และเจ้าไม่ทิ้งข้าไว้คนเดียวให้พี่สาวแนะนำเจ้าให้คนอื่นดูไหม ให้จื่อดูสนใจหัวข้อนี้มากพลางอธิบายให้หวังหลิน รูปลักษณ์ธรรมดาแต่มีบรรยากาศพิเศษไม่เลวดี ระดับบ่มเพาะธรรมดาแต่มีพลังต่อสู้ระดับผู้สูงส่งชั้นฟ้านี่ก็ยอดเยี่ยม โดยรวมยังดูดีเอาแบบนี้ไหมเมื่อเราออกไปได้พี่สาวจะช่วยเจ้าหาคู่ฝึกฝนให้ ให้จื่อแววตาเป็นประกายนางมองหวังหลินและเม้มปากอย่างมีเสน่ห์ หวังหลินแววตาเป็นประกายและเอ่ยขึ้นอย่างเยือกเย็นเก็บวิชาเสน่ห์ของเจ้ากลับไปซะ ให้จื่อขมวดคิ้วและพอนางกำลังจะพูด แววตาหวังหลินปลดปล่อยแสงสีทองดูมีอำนาจบารมีและยังมีพลังสะกดข่มออกมาจากดวงตา ให้จื่อพูดไม่ออกไปสักพัก หากเจ้าอยากพูดกับใครสักคนหลังจากโดนขังไว้ที่นี่นานเกินไปเช่นนั้นข้าจะช่วยเจ้าหาคนมาพูดด้วยเพียงหวังหลินเอ่ยขึ้นร่างเงาหนึ่งปรากฏกลายเป็นร่างแก่นแท้สายฟ้าสังหารเดินออกมา และนั่งขั้นกลางระหว่างเขากับให้จื่อ คุยกับร่างอวตารอย่าขัดขวางการฝึกฝนของข้าหวังหลินลุกขึ้นและเดินออกไปมุมไกลที่สุดจากให้จื่อเขานั่งลงหลับตาอีกครั้งเพื่อหลอมจิตวิญญาณต้นไม้ ให้จื่อตกตะลึงนางไม่คิดว่าหวังหลินจะใช้วิธีนี้ นางขมวดคิ้วและมองร่างแก่นแท้สายฟ้าสังหารที่เปล่งกลิ่นอายเยือกเย็นออกมาจ้องนาง นางพ่นลมหายใจและเริ่มบ่มเพาะไปด้วย ผู้สูงส่งชั้นฟ้าให้จื่อมีบางอย่างแปลกประหลาดพอร่างดั้งเดิมของหวังหลินนั่งลงบ่มเพาะเขามองให้จื่อและหรี่ตาลงแทบตรวจจับไม่ได้ เดิมทีข้าคิดว่าฝ่ามือนั่นมีบางอย่างเปลี่ยนไปจนตอนที่มันปรากฏขึ้นอีกครั้ง มันไม่ได้เข้ามาหาข้าแต่โจมตีนางก่อนพอมองดูตอนนี้ดูเหมือนมีความลับบางอย่างการเปลี่ยนแปลงต่อให้จื่อนั้นประหลาดมาก แต่หวังหลินไม่สังเกตความผิดปกติอันใดราวกับนางมีวิญญาณสองดวงในร่างกาย ถึงเขาจะใช้ดาบของบรรพชนเทพในดวงตาแต่ก็ไม่พบอะไรเช่นกัน อันดับแรกให้จื่อทำให้ข้ารู้สึกว่านางปกติแต่ดูเหมือนนางจะดื้อด้านเล็กน้อย หวังหลินขมวดคิ้วไปชั่วครู่จากนั้นไม่สนใจเรื่องนี้และตั้งสมาธิดูดซับจิตวิญญาณต้นไม้ต่อไป พริบตาเดียวผ่านไป3 ปี ช่วงเวลา3 ปีหวังหลินไม่สนให้จื่อเลยเขาดูดซับจิตวิญญาณต้นไม้ไปเรื่อยๆ ทำให้แก่นแท้ไม้ในร่างกายเติบโตอย่างต่อเนื่อง ผ่านมา3 ปีเขาดูดซับไปแล้วถึง4 ดวงและทำให้แก่นแท้ไม้สำเร็จมา1 ระดับ บนผิวกายหวังหลินปรากฏลวดลายสีเขียวราวกับเป็นเส้นชีพจรของต้นไม้ทำให้หวังหลินดูแปลกตาขึ้นไปอีกช่วงเวลา3 ปีให้จื่อไม่พูดออกมาเลยสักคำและบ่มเพาะเหมือนกับหวังหลิน บางครั้งท่าทีของนางก็เปลี่ยนไปไม่รู้ว่านางกำลังบ่มเพาะวิชาอะไร ช่วงเวลา3 ปีเกิดเสียงดังกึกก้องจากด้านนอกนานๆครั้ง ราวกับมีพลังรุนแรงตีเข้าใส่ม่านแสงยิ่งเวลาผ่านไปมันยิ่งกลายเป็นเรื่องปกติ ม่านแสงขนาด1,000 ฟุตเผยสัญญาณหดตัวลงตลอด3 ปีที่ผ่านมาพอถึงเดือนที่4ต่อจาก3 ปี เสียงดังมากขึ้นกว่าเดิมจนขัดขวางการบ่มเพาะของหวังหลินและทำให้เขามองขึ้นไป หวังหลินสีหน้าเปลี่ยนไปและก้าวไปข้างหน้าพอเขาก้าวเดินม่านแสงก็หดลงในทันที มันหดลงไปครึ่งทางจนเหลือ500 ฟุตให้จือเองก็ตื่นขึ้นและก้าวออกมาเช่นกันเสียงดังกึกก้องอยู่เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยๆหายไปจนม่านแสงหดลงเหลือเพียง500 ฟุต ระยะ500 ฟุตทำให้หวังหลินและให้จือใกล้กันมากจนมองเห็นกันได้ ดูเหมือนม่านแสงนี้จะอยู่ได้ไม่ถึง10 ปีมันหดลงต้านทานกับฝ่ามือ แต่แค่เพียง3 ปีก็หดลงเหลือ500 ฟุตแล้ว หากมันยังขนาดแสนฟุตเหมือนก่อนหน้านี้มันอาจจะพังทลายไปแล้ว ลักษณะท่าทางและการพูดของให้จือแตกต่างจากหลายปีก่อนดูเหมือนนางกลับมาเป็นปกติแล้วข้ากลัวว่าอีกไม่นานระยะ500 ฟุตนี้จะหดลงจนม่านแสงพังทลายไป ให้จื่อขมวดคิ้วและเผยท่าทีทำอะไรไม่ได้ หวังหลินมองไปที่ม่านแสงและเห็นร่างเลือนลางซ่อนตัวอยู่ในความมืดมิด ร่างนั้นดูเหมือนกำลังมองกลับมาที่เขาด้วย วินาทีที่สองสายตาประสานกันจิตใจหวังหลินสั่นสะท้าน ราวกับสายตาจากร่างในความมืดมีพลังประหลาดที่สามารถดึงดูดความสนใจของเขาได้ ร่างกายเต็มไปด้วยความร้อนรน หวังหลินเปล่งสายตาเป็นประกายเจิดจ้าและกลับมามีสติในทันที มันยังจ้องมาที่เราเฝ้าดูเราทุกการเคลื่อนไหวมันทำแบบนี้มาตลอด3 ปี ให้จื่อเอ่ยขึ้นพร้อมกับสายตาหวาดกลัว หวังหลินพูดมันคือฝ่ามือนั่น แต่มันเป็นฝ่ามือของใครหวังหลินดวงตาเป็นประกายให้จื่อตกตะลึงเมื่อเห็นหวังหลินลอยทะยานขึ้นไป การเคลื่อนไหวของหวังหลินทำให้ให้จื่อเกิดความกังวลและกำลังจะตามไป ไม่ต้องขึ้นมาถ้าเจ้าคิดว่าข้ามีบางอย่างผิดปกติ ปลุกข้าให้ตื่นด้วย หวังหลินไม่ได้หันกลับไปแต่เสียงของเขาดังกึกก้องในใจให้จื่อหยุดชะงักและเฝ้าดูแผ่นหลังของหวังหลินกำลังทะยานขึ้นไป นางนึกถึงตอนที่เขาเข้าไปขวางฝ่ามือให้เมื่อหลายปีก่อน หวังหลินเข้าไปใกล้ขอบม่านแสงจนกระทั่งอยู่ห่างไม่ถึง3 ฟุตพอเขาเข้าไปใกล้ร่างนั้นก็เลื่อนเข้ามาหาร่างนั้นหยุดลงห่างจากม่านแสง3 ฟุตเช่นกันระยะห่างทั้งสองคือ6 ฟุต มันเป็นใบหน้าที่ไร้ผิวหนังเป็นก้อนโลหิตล้วนและดูน่ากลัวถึงขีดสุดทว่ามันกลับมีสัมผัสแห่งบารมีที่ไม่อาจเอ่ยออกมาได้ แต่โดยรวมทั้งหมดนั้นพล่าเลือนมีเพียงแขนซ้ายที่เป็นรูปร่างดูสมจริงเพราะมันมีผิวหนัง หลังจากเห็นใบหน้าของมัน หวังหลินหรี่ดวงตาและแทบไม่เชื่อสิ่งที่เห็น ราวกับมีสายฟ้านับล้านเส้นระเบิดอยู่ในจิตใจจนร่างกายสั่นเทา ดวงตาของใบหน้าไร้ผิวหนังของอีกฝ่ายกำลังเผยแสงประหลาดคล้ายกับทะลวงเข้าไปในตาหวังหลิน จิตใจหวังหลินดังสนั่นและหมดสติในใจเขามีสายตาหนึ่งคู่อยู่ด้านนอก มีสัมผัสแปลกประหลาดบอกไม่ถูกได้เปลี่ยนกลายเป็นเสียงดังกึกก้องเข้ามาเข้ามาเข้ามา ขณะที่เสียงดังสนั่นเสียงหัวใจหวังหลินเต้นดังรัวดุจสายฟ้าเข้าต่อต้านเสียงนั้น หวังหลินตื่นขึ้นทันทีและได้ยินเสียงที่วิตกกังวลของไห่จือ กลิ่นหอมพัดเข้าหาเขาเนื่องจากนางเข้ามาใกล้หวังหลินแล้วข้าสบายดีหวังหลินพูดขึ้น เขาอยู่ห่างจากม่านแสงเพียง1 ฟุตเท่านั้นอีกแค่ก้าวเดียวก็เดินออกไปจากม่านแสงไปแล้วพอหวังหลินตื่นขึ้นร่างพร่าเลือนจึงส่งเสียงคำรามและทุบใส่ม่านแสงจนกระพริบรุนแรงแต่ไม่พังทลาย บรรพชนเทพสายตาหวังหลินมองทะลุผ่านม่านแสงลงไปจับจ้องร่างอีกฝ่าย ตอนที่ 1936 5 ฟุต แม้ใบหน้าด้านนอกจะไม่มีผิวหนังและเป็นแค่ก้อนโลหิต หวังหลินนึกถึงเหตุการณ์ที่บรรพชนเทพผนึกกระทิงสวรรค์ตอนที่เขาทำการดูดซับสายเพลิงปฐพี ใบหน้าอันเลือนลางนี้คล้ายกับใบหน้าของบรรพชนเทพเป็นอย่างมากเพียงแค่มันร้องคำรามดุดันเกิดเป็นระลอกคลื่นกระจายไปบนม่านแสงหวังหลินถอยกลับไปบนพื้นด้วยท่าทีมืดมน ม่านแสงขนาด500ฟุตสั่นสะท้านและหดตัวลงอีกครั้ง มันหดจาก500ฟุตไปเหลือ300ฟุตทำให้หวังหลินและให้จื่อเข้ามาใกล้กันมากขึ้น ร่างเลือนลางกระแทกใส่ม่านแสงไปครึ่งชั่วโมงก่อนจะหยุดลง มันจ้องหวังหลินและให้จื่อไปสักพักก่อนจะถอยกลับเข้าไปในความมืดมิด ให้จื่อกันริมฝีปากและมองดูม่านแสงเบื้องบนนาทีต่อมานางจึงเอ่ยขึ้นม่านแสงคงอยู่ได้อีกไม่นาน หวังหลินขบคิดเงียบๆสิ่งที่เขาเห็นอย่างเลือนลางนั้นทำให้รู้สึกเหมือนมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ในฝ่ามือถ้าไม่ใช่แบบนั้นทำไมบรรพชนเทพถึงปรากฏตัวหวังหลินแววตาเป็นประกายและมองมาที่ให้จื่อ อาจารย์ของเจ้าคือมหาชั้นฟ้าจิ๋วตี้เจ้าได้ยินเรื่องของบรรพชนเทพหรือไม่ บรรพชนเทพนางมองหวังหลินตอนที่หวังหลินจำได้ว่าร่างนั้นเป็นบรรพชนเทพเขาคิดอยู่แต่ไม่ได้พูดออกไปเสียงดังมากนักดังนั้นให้จื่อจึงไม่รู้ว่าหวังหลินเห็นอะไร ข้าได้ยินอาจารย์พูดถึงเพียงครั้งเดียวในอดีตเมื่อนานมาแล้วเผ่าเทพมีเพียงแค่แผ่นดินเดียว บรรพชนเทพได้ผนึกสิ่งมีชีวิตที่มาจากนอกแผ่นดินจนสร้างเป็น72แคว้นที่เรารู้จักในทุกวันนี้ข้าได้ยินจากอาจารย์ว่าหลังจากผนึกสิ่งมีชีวิตตัวที่72บรรพชนเทพก็หายตัวไปไม่รู้ว่าไปที่ไหน แม้ลูกหลานจะค้นหาอยู่นานก็ไม่รู้ว่าไปที่ใด แต่ครั้งหนึ่งอาจารย์บังเอิญพึมพำบางอย่างที่ดูเหมือนบรรพชนเทพไม่ได้หายตัวไป อาจารย์คิดว่าบรรพชนเทพเจอกับอะไรบางอย่างส่วนจะเป็นอะไรอาจารย์ไม่ได้ต้องการเข้าไปยุ่งเกี่ยวเรื่องนั้น ให้จื่อเผยสายตาขบคิดพอประโยคเหล่านี้ถึงหูวังหลินเขาก็เงียบแต่ก็คิดไปด้วย บางทีฝ่ามือแตกหักนี่อาจเป็นของบรรพชนเทพหากเป็นแบบนั้นใครเป็นคนตัดแขนซ้ายของบรรพชนเทพ ยิ่งมีหลายข่าวลือเรื่องกระบี่ของบรรพชนเทพแตกสลายหรือว่าจะเกี่ยวข้องกับฝ่ามือแตกหักนี่ แล้วทำไมฝ่ามือถึงอยู่ในผนึกต้นไม้ทะเลขุนเขาผนึกยังอยู่มาหลายปี เหล่ามหาชั้นฟ้าคงสังเกตมันได้แต่ทำไมมันเพิ่งมาเคลื่อนไหวตอนนี้ นอกจากนี้ยังเป็นอาณาเขตของมหาชั้นฟ้าเต้ายี่ด้วยระดับบ่มเพาะแบบมหาชั้นฟ้าเขาจะไม่รู้ได้อย่างไร หรือบางทีหวังหลินแววตาเป็นประกายเจิดจ้า เหล่ามหาชั้นฟ้ารวมไปถึงเต้ายี่ได้รู้เรื่องผนึกประหลาดนี้นานแล้ว แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครลงมือทำอะไรวู่วาม หวังหลินบ่มเพาะและทำการสรุปต่อไปเขาสูดหายใจลึกและสั่นสะท้านจากข้อสรุป หวังหลินพูดขึ้นด้วยแววตาเปล่งประกายที่ไม่อาจตรวจจับได้ผู้สูงส่งให้จื่อในเมื่ออาจารย์เจ้าคือมหาชั้นฟ้าจิ๋วตี้ ทำไมเจ้าถึงอยู่ไกลจากแคว้นกลางและอาศัยอยู่ในทะเลขุนเขา เจ้าสงสัยข้าให้จื่อมองหวังหลินแววตางดวงงามกำลังเปล่งประกาย ช่างเป็นสตรีที่ฉลาด หวังหลินคิดกับตัวเองเพียงแค่ประโยคเดียวจากเขาให้จื่อก็คาดเดาได้หลายอย่างแล้ว หวังหลินไม่ได้อธิบายเขาแค่มองให้จื่ออย่างนิ่งเฉย นางขบคิดและมีท่าทีเปลี่ยนไปราวกับคิดอะไรบางอย่างผ่านไปสักพักนางดูเหมือนคิดอะไรได้จึงมองขึ้นไปแววตาเผยแสงประหลาด นางขมวดคิ้วและเอ่ยกระซิบ อาจารย์เป็นคนบอกให้ข้ามาที่แผ่นดินทิศใต้และทำทะเลขุนเขาให้เป็นถ้ำของข้า หวังหลินยืนยันการคาดเดาของตัวเองได้บางส่วนถ้าเป็นแบบนี้จริงก็ถือว่าเป็นปัญหาเสียแล้ว ให้จื่อรีบถามเจ้าไปรู้เรื่องต้นไม้ทะเลขุนเขามีจิตวิญญาณต้นไม้มาจากที่ไหนข้าได้ยินมาจากผู้สูงส่งชั้นฟ้าที่อยู่ใต้อำนาจมหาชั้นฟ้าหวู่เฟิง เขาบอกว่ามีจิตวิญญาณต้นไม้อยู่ใต้ทะเลขุนเขาหวังหลินขบคิดขึ้นไปอีกข้าเคยมาที่ทะเลขุนเขามาก่อนและมันมีถ้ำอยู่ที่นี่ไม่นานนัก เมื่อ200 ปีก่อนอาจารย์กลับบอกให้ข้าอาศัยอยู่ที่นี่ไปสักพักเจ้าถูกใครบางคนใต้อำนาจมหาชั้นฟ้าหวู่เฟิงชี้มาที่นี่และนี่เป็นอาณาเขตของมหาชั้นฟ้าเต้ายี่ ให้จื่อเผยท่าทีมืดมน หวังหลินยิ้มบางๆคำพูดของให้จื่อหมายความว่านางเข้าใจถึงกุญแจสำคัญของเรื่องนี้แล้ว ให้จื่อหลับตาลงผ่านไปสักพักจึงพูดขึ้นอย่างเงียบงัน อาจารย์ใช้ข้าเป็นเหยื่อล่อฝ่ามือให้ออกมาจากผนึกต้นไม้ทะเลขุนเขาข้าเข้าใจได้อาจารย์ยกระดับข้าและสอนให้เข้าใจถึงวิธีการฝึกฝนแม้ข้าจะเป็นเหยื่อข้าก็ไม่ตำหนิ เรื่องประหลาดก็คือทำไมมหาชั้นฟ้าหวู่เฟิงถึงเข้ามาเกี่ยวข้องกับเจ้าล่อเจ้ามาที่นี่เพื่ออะไร ให้จื่อลืมตาและมองหวังหลิน หวังหลินมีท่าทีเป็นปกติและส่ายศีรษะอย่างไรก็ตามเขากลับคาดเดาเรื่องสำคัญนี้ขึ้นมาได้แล้วเซียนทั่วไปอาจมองต้นกำเนิดของข้าไม่ออกแม้แต่ผู้สูงส่งชั้นฟ้าก็ยังตรวจสอบได้ยากแต่สำหรับเหล่ามหาชั้นฟ้ามันไม่ใช่ความลับเลยคนที่อยู่ใต้มหาชั้นฟ้าหวู่เฟิงได้ชี้ให้ข้ามาที่นี่เพื่อพิสูจน์ตัวตนของข้าและยังมีเป้าหมายเดียวกับมหาชั้นฟ้าจิ๋วตี้ แม้มหาชั้นฟ้าจิ๋วตี้จะใช้สิทธิ์ของตัวเองเป็นเหยื่อล่อ วิธีของเขาก็ยังเบากว่าและแค่ปล่อยให้นางอาศัยอยู่ที่นี่เพื่อไปกระตุ้นความสนใจของจิตวิญญาณต้นไม้ แต่ข้าไม่เกี่ยวข้องอะไรกับมหาชั้นฟ้าหรู่เฟิงดังนั้นเขาจึงไม่สนว่าข้าจะอยู่หรือตาย เขาได้ประโยชน์สองต่อคือยืนยันตัวตนของข้าและล่อฝ่ามือให้ออกมาพวกนั้นไม่สนใจว่าข้าออกมาจากโลกถ้ำหรือไม่ แต่ข้าเป็นเซียนเผ่าโบราณหวังหลินบ่มเพาะมาเกือบ 3,000 ปีโดยเฉพาะตอนที่อยู่ในโลกถ้ำ เขาแก้ไขสถานการณ์อ้างอิงจากการวิเคราะห์และการสรุปของตัวเอง หวังหลินสามารถสรุปความจริงจากการรวมเบาะแสเข้าด้วยกันได้ข้าแค่ไม่รู้ว่ามหาชั้นฟ้าเต้ายี่เล่นอยู่ในเกมนี้เป็นตัวอะไรหวังหลินก้มหน้าลงแววตาเย็นเยียบ ในเมื่ออาจารย์กล้าปล่อยให้สำนักกุ้ยยี่รู้ เช่นนั้นข้าก็เชื่อว่าเขามั่นใจมากที่จะไม่มีข้อมูลรั่วไหล จุดอ่อนของเรื่องนี้คือไม่มีใครรู้ว่าข้าเป็นศิษย์คนเดียวของมหาชั้นฟ้าส่วนหลัว ตราบใดที่ข้าไม่เผยสถานะของตัวเองแม้ข้าจะมาจากโลกถ้ำทุกอย่างก็ยังดูปกติดี รอไปอีกสักพักนอกจากนี้แล้วมันก็แค่การคาดเดาของข้าหวังหลินคิดและมองไปที่ให้จื่อ นางหลับตาอยู่และไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง หากมหาชั้นฟ้าจิ๋วตี้ใช้นางเป็นเหยื่อล่อจริงๆนางต้องมีบางอย่างแปลกประหลาด หวังหลินคาดเดาเรื่องนี้มาก่อนและยิ่งมั่นใจมากขึ้น แต่เขายังคงสงสัยอยู่ว่าฝ่ามือนี้มีความลับแบบไหนถึงทำให้เหล่ามหาชั้นฟ้าของเผ่าเทพสนใจขนาดนี้ หวังหลินถอนสายตาและเพ่งสมาธิดูดซับจิตวิญญาณต้นไม้ต่อไปไม่ว่าตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้น การเพิ่มระดับบ่มเพาะเป็นเรื่องพื้นฐานในการจัดการกับทุกอย่างในอนาคต เวลาเริ่มผ่านไปอย่างเงียบงันอีกครั้ง พริบตาเดียวผ่านไปอีก3 ปีรวมกับปีก่อนหน้านี้หวังหลินและให้จื่อถูกขังอยู่ที่นี่มา7 ปี ช่วงเวลา3 ปีร่างเลือนลางจากฝ่ามือปรากฏขึ้นทั้งหมด9 ครั้ง แต่ละครั้งร้องคำรามและกระหน่ำใส่ม่านแสงจนมันหดลง9 ครั้ง วันนี้เป็นครั้งที่9ม่านแสงหดลงเกิดเสียงแตกร้าวดังกึกก้องราวกับมันถึงขีดจำกัดแล้ว มันหดลงตลอดระยะเวลา3 ปีที่ผ่านมาจนเหลือขนาดเพียง30 ฟุตเท่านั้น ระยะ30 ฟุตบังคับให้หวังหลินและให้จื่อต้องใกล้กันอย่างมาก หวังหลินถึงกับได้กลิ่นอันหอมหวนของร่างให้จื่อ30 ฟุตไม่กว้างนัก หากหวังหลินนำดาบหยินออกมามันก็ยาว30 ฟุตแล้วนี่แสดงให้เห็นว่าพื้นที่นี้เล็กแค่ไหน เพราะทั้งสองใกล้กันให้จื่อจึงไม่สามารถบ่มเพาะได้อีกแล้ว นางใบหน้าแดงขึ้นเล็กน้อยและอึดอัดสายตามองมาที่หวังหลินยิ่งซับซ้อนขึ้น นางยังรู้สึกถึงความร้อนออกมาจากหวังหลินแบบเดียวกับที่หวังหลินได้กลิ่นหอมจากร่างกายของนางเช่นกัน พื้นที่เล็กเกินไปหากไม่มีวิธีแก้ไขม่านแสงจะพังทลายในอีกไม่นานหากมันหดลงอีกครั้ง ให้จื่อรู้สึกโกรธและอับอาย หวังหลินขมวดคิ้วเช่นกันในตลอดทั้งชีวิตนอกจากหญิงสาวที่นับนิ้วมือได้ เขาแทบไม่เคยใกล้ชิดกับคนแปลกหน้าเลย จากร่างกายของนางทำให้เขาขมวดคิ้วหนักหวังหลินเองก็อึดอัดเช่นกันและยังมีกลิ่นหอมเพิ่มกับความสัมพันธ์7 ปีของทั้งสองให้จื่อนั้นงดงามอย่างหมดจดเช่นเดียวกันมู่ปิงเหมย ความรู้สึกนี้ทำให้หวังหลินลอบถอนหายใจ ข้าไม่อาจปล่อยให้เป็นแบบนี้ได้ต่อไปหวังหลินแววตาเป็นประกาย แต่ตอนนี้ม่านแสงกำลังหดลงและเกิดรอยแตกร้าวเกิดขึ้นร่างด้านนอกปรากฏอีกครั้งมันโจมตี ม่านแสงอย่างรุนแรงเสียงด้านนอกยิ่งหนักหน่วง รอยแตกบนม่านแสงเริ่มแผ่กระจายจากการกระหน่ำโจมตีครั้งนี้ม่านแสงหดลงอีกครั้ง30 ฟุต 20 ฟุต 10 ฟุต 5 ฟุตพอเหลือเพียง5 ฟุตให้จื่อแทบอยู่ชิดกับหวังหลินไปแล้ว ทั้งคู่สามารถสัมผัสอารมณ์ของกันและกันได้ทีเดียว รอบด้านมืดสนิทและฝ่ามือด้านนอกกลับหยุดลงด้วยเหตุผลบางอย่างจนเหลือเพียงแต่ความเงียบ มีเพียงเสียงหายใจของไห่จือที่สามารถได้ยินอย่างชัดเจนในม่านแสง หวังหลินไห่จือพูดขึ้นเบาๆลมหายใจอุ่นของนางรดใส่บนใบหน้าหวังหลิน